สวัสดีครับ น้องปูนกินอะไร นะเดี๋ยวเราจะมาดู น้องปูนกินกล้วยกัน น้องปูนกินกล้วยเหรอฮะน้องปูนกินกล้วยเหรอ อร่อยไหม เด็กกินกล้วย งำมัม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  อะมัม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  อะมัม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  เด็กชอบกินกล้วยเหรอ อะมัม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  ใครชอบกินกล้วย น้องปูนไงน้องปูนชอบกินกล้วย มื้อเที่ยงน้องปูนก็จะเป็นกล้วย2 ลูก อะมัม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  อะมัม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 วายเลอะหมดเลยเดี๋ยวตี้ยังไม่ได้ป้อนเลย ค่อยๆกินอ้ามอร่อยเลย อร่อยเลย อะมัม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  อะมัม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  มัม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  น้องปูนเงยหน้าหน่อยนี่นี่ มัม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 อ้ามอร่อยไหม อร่อยน้องปูนชอบกินกล้วยเหรอฮะน้องปูนชอบกินกล้วยเลย น้องปูนกินกล้วยหมดสวนเลยอ้าม กินกล้วยหมดสวนเลยไหม ฮะ กินกล้วยหมดสวนเลยนะ ฮะ น้องปูนกินกล้วยหมดสวนเลย น้องปูนกินกล้วยหมดสวนเลย อ้าม มัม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 อะมัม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  อะมัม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  ใครชอบหม่ำหม่ำกล้วยฮะ ใครชอบหม่ำกล้วย อะมัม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 อ้ำ อย่าไปใส่สิลูก หือ อะมัมแมมมัมแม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 ม ถ้าไม่ได้กินกล้วยน้องปูนจะเป็นยังไงเนี่ยฮะ น้องปูนก็จะร้องโยเยเลยเหรอ น้องปูนจะร้องโยเยไหม ร้องโยเยอะมัมมัมอีกไหมมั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 ม อะมัมมัม มัมมัมอัม อะมัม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  ฟิน ฟินเลยกินกล้วยฟินเลย อะมัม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  มัมมัมอีกไหม อะมัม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 อัม กินน้ำหน่อยไหม เอาน้ำไหม เอาน้ำหน่อย มัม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  เก่งจังเลยอะมัมมัมมัม บายบายก่อนเร็วบายบายก่อนเร็ว บายบาย บายบายอ๋อ บายบายอันแน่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 คิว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  ลิงกินกล้วยอะลิงกินกล้วยคิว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  คิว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  บายบาย